เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอาบทสรุปนาลันทวรรค ซึ่งเป็นวรรคที่สองแห่งพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย มหาวารวรรค สติปัฏฐานสังยุต ในย่อหน้าที่ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ถึง เจ็ดร้อยหกสิบหก มาสาทายะให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง นาลันทวรรคเป็นวรรคที่รวบรวมพระสูตรสำคัญไว้มากมาย ทั้งเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ และหลักธรรมที่ลึกซึ้ง โดยมีสาระสำคัญที่สรุปได้ ดังนี้ หนึ่ง ความเป็นมหาบุรุษ ในมหาปุริสสูตร พระพุทธองค์ทรงนิยามใหม่ว่า มหาบุรุษ คือผู้มีจิตหลุดพ้นจากอาสวะกิเลส ด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่ ไม่ใช่วัดกันที่อำนาจวาสนา สอง ความเลื่อมใสของพระสารีบุตร ในนาลันทสูตร ท่านพระสารีบุตร ประกาศสีหนาทว่า ไม่มีใครรู้ยิ่งไปกว่าพระพุทธองค์ โดยท่านใช้หลักธรรมันวโย หรือกฎแห่งธรรม เป็นเครื่องตัดสิน ว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ต้องตรัสรู้ด้วยการละนิวรณ์ห้า เจริญสติปัฏฐานสี่ และโพชฌงค์เจ็ดเหมือนกันหมด สาม การจากไปของอัครสาวก ในจุนทสูตร และเจลสูตร เป็นเหตุการณ์ที่พระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ ปรินิพพาน พระพุทธองค์ทรงสอนให้เห็นสัจธรรมความไม่เที่ยง และให้กำลังใจภิกษุสงฆ์ว่า อย่ามัวโศกเศร้า จงมีตนเป็นเกาะ มีธรรมเป็นเกาะ หรืออัตตทีปา ด้วยการเจริญสติปัฏฐาน นี่คือที่พึ่งที่แท้จริงเพียงหนึ่งเดียว สี่ หลักปฏิบัติสากล ใน บาหิยสูตร และ อุตติยสูตร ทรงย้ำเตือนหลักการพื้นฐาน ว่าต้องเริ่มต้นที่ศีลบริสุทธิ์ และความเห็นตรง แล้วจึงเจริญสติปัฏฐาน เพื่อความเจริญงอกงาม และเพื่อข้ามพ้นบ่วงมาร ห้า คุณค่าของสติปัฏฐาน ใน อริยสูตร พรหมสูตร เสถกสูตรที่หนึ่ง และ เสถกสูตรที่สอง ทรงสรรเสริญสติปัฏฐานว่า เป็นอริยะ เป็นนิยานิกะ หรือทำเครื่องนำออก ท้าวสหัมบดีพรหม ก็ลงมารับรองว่า เป็นทางสายเอก และทรงใช้อุปมาอุปไมย ที่เห็นภาพชัดเจน เช่น การรักษาตน และรักษาผู้อื่น เหมือนนักกายกรรม ที่ต้องดูแลตัวเองก่อน และการรักษาสติให้มั่นคง เหมือนบุรุษ ผู้ทูลหม้อน้ำมัน ท่ามกลางฝูงชน หลักธรรมสำคัญ ที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณา จากบทสรุปของวรรคนี้ คือ ประการที่หนึ่ง ยิ่งใหญ่ด้วยธรรม เราทุกคน สามารถเป็นมหาบุรุษได้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศหรือชาติตระกูล แต่อยู่ที่การฝึกจิต ให้หลุดพ้นจากกิเลส และวิธีฝึกจิตที่ดีที่สุด ก็คือสติปัฏฐานสี่ ประการที่สอง ความไม่ประมาทในวัฏฏะสงสาร การสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แทนที่จะเสียใจ ให้เรารีบสร้างเกาะคุ้มภัยให้กับตัวเอง เมื่อภัยมาถึง เราจะได้มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจที่มั่นคง ประการที่สาม การทรงตัวอยู่ท่ามกลางโลก อุปมาเรื่องหม้อน้ำมัน สอนให้เรารู้จักการใช้ชีวิตในสังคมปัจจุบัน ที่เต็มไปด้วยสิ่งยั่วยวน เราต้องมีสติจดจ่ออยู่กับกายและใจของตนเองเสมอ เหมือนมีเพชฌฆาตคอยจ้องอยู่ ถ้าเผลอเมื่อไหร่ คือตายเมื่อนั้น ความตายจากความดี คือความประมาทนั่นเอง ขอให้พวกเราทุกคน จงนำธรรมะในนาลันทวรรคไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต สร้างสติให้เข้มแข็ง สร้างปัญญาให้เฉียบแหลม เพื่อความเป็นผู้มีตนเป็นที่พึ่ง และเข้าถึงความพ้นทุกข์โดยพลีพลันเทอญ ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร